สบายดีจ้าเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนค่ำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานซื่อสาวหวานชื่นคือเก่าเด้อเนาะมือบังกล้องหั้นนะ
บ่บัง
บ่บังยังแวบมาข้อยเห็น มาแต่บ้านแล้วก็มาล้างเห็ดเห็ดที่ไปหามื้อเช้านี่แหละเนาะสบาย
สบายดีจ้าป้าลุง
กินแต่ขนมเห็ดที่อั่นหามามื้อเช้านี่แหละเห็ดไข่เบิ่งแหน่ยังดอกบักใหญ่งามคือเก่า
ไข่บ่แม่นบ่แม่จอ
ถ่ายรูปดู ถ่ายรูปดู
แม่
อืม
บ่าวต้นว่าอยากป่นเห็ดไข่เดี๋ยวสิป่นเห็ดไข่กับแกงเห็ดเนาะ
บ่ได้ จอ แม่แค่จอเล็กชาโดโอ
ป่นเห็ดไข่ใส่กับ
เนื้ออ้ำเนื้อ
ใส่กับเห็ดระโงกเนาะ
อืม
จั่งหอม สิป่นเห็ดไข่ให้บ่าวต้นแล้วก็สิแกงเห็ดปวก แกงเอาน้อยเดียวก็พอกินอยู่ดอกเนาะเพราะว่ากินคนเดียว กับอีร้อยสองคน เมนูข้าวเบิดติบคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็เบิดแต่แนวกินข้าวบ่เบิดเนาะ เพราะว่ากินสองคน ไปไสลูก
ไปอยู่
แต่เขาเจ้าว่าเห็ดระโงกกำลังออก มื้ออื่นไปเลาะอีกบ่หรือไปก็ไปตอนสายๆบ่
แม่มื้ออื่นไปโรงเรียนอยู่
ฮะ บ่ได้ไปมื้ออื่นวันอาทิตย์วันอาทิตย์
ตาบอกเลยค่ะ
เห็ดไข่
หาแต่ได้กันนี้
<laughs> ลงทางนี้
ไปผู้เดียวนะห่านเฉย
บ่แล้วไปกับมื้อเช้านี่ไปเบิดนี่
หนูบ่ห่านเลยเออ
เฮ็ด
เจ้าคือว่าคนจะหาอยู่คนนั้นเอาบ่เบิดเลย
ไปแต่เช้าแต่มันแจ้งแล้วก็ไปโลด
นั่นน่ะนะไปหาเยอะบ่ต้น
อยู่ไส
ในโซนน่ะเด้
เราบ่ทันเข้าจักเทื่อเดะทางนั้น
ในห่านได้เห็ดค่ะ
อืม
ทางอันนี้นะ
อือนะชานะยานติ
อยู่ในไสวะ
นี่เนี่ยในชานะในโซนในโซนในหันแหละปลาเห็ดค่ะ
อืม
บ่รู้นะ
อยู่อั่น มันมีรั้วอันหนึ่งน่ะบ่
เออ
มันมีทางแว่ทางเข้าขวามือนะ
เออ เออ
ยังบ่ทันเข้าจักเทื่อ
เออ
มีแต่ลงอันข้างแถวแคมเห็นแถวแคมนานี่เลาะลง
อันนี้ได้เจอนะเฮ็ด
อืม
เออเอามาเว้นนี่นะได้ส่งโลครึ่งประมาณสามโลครึ่งที่เราเอาไว้ดิ
พะ
ปีนี้เอาไว้ก็เป็นโหล
จะไปเอาเอาอยู่ไส
ไผ
อายุโซ่นั่นแหละ
อืมเฮ็ด
อาจนเวิร์น
เห็ดเห็ดปวกนี่ ยังงามอยู่
เออฝนตกมันก็ข้ามปีปีนี้
เออ วังเว้นนี่ โอ้
บ่ทัน
เอาไปมื้อเช้าได้ลำเก่ามีแต่เฒ่านี่
เออ
มื้ออื่นมันสิได้ไปเลาะอีกแล้วซะ
<laughs> ลำเก่าสามมื้อแล้ว
เอาเนี่ยมันอ้อบ่ได้ท่อกันเนาะมันอ้อน้ำล่างแต่ว่าอันที่เล่งลงไปยินไปยินมาอีหยังอันนี้นะเฮ็ดเพราะว่าสู
อืม อืม
<laughs>
กันแล่นมาเอา เพ่งเพ่งก็บ่เห็นก็เอาผ้าบัดนี้เอากระตาเพราะว่าติดกระตากระทงยางเด้เห็น
ไปมื้อเช้านี่บ่ได้หมู่ใหม่มีแต่ลำเก่าบ่ละสี่ห้าดอก
โอ้ยกระตาปากตาบักยาว
อืม
คงบ่มีคนเข้านำทางนั้นซั้นบ่
เออประมาณเฮ็ดนะหมู่นั้นนะประมาณอยู่สิฮอดสี่โลนะ
ป๊าด
อืม
ประมาณนั้นแล้ว
คันแม่นมันบานแฮ่งสิได้สองหาบพู้นเนาะ
อือ อันงามงามประมาณผมน้องตีชนะจะบุตี
เต็ม เต็มเบิดทีปเลยบ่
เออเต็มที่อ้าวนี่นะอ้าวนี่นะมันกาเบื่อเบื่อ
เกี่ยว เกี่ยวแล้ว
ของไผลงก็ลงแต่ทางนี้เด้
เออ มันอ้อนะในแขมห้องนะปะ
อืม
ดอกพอดอกยาวๆอาทิตย์ก็เดินหกมันค้างค่ะนี่
เออ
อืม
อ้อนั่นไปเบิ่งก็ว่าปะ
แม่ตัวนี้เกี่ยวแล้ว
การอาจจะสิเอาตัวได้พี่นะพี่สิเอาทางได้สูเย็บมุน
แม่ <laughs>
อันพวกฮักกระแตก็มีเนี่ยบางคำเนี่ยแต่กันมันได้เป็นโหลพวกมันมันคุ้มเอาบ่
อืม
อืม
เก้าได้นะ
อืม
ไปล่ำบางคำ
ไปลำเก่า
อือเอาบางเก้า อ่ะมันพ้นขึ้นมาน้ำล่าง
ตัวแหละ ตัวแหละเอาลงน้ำ
ดอกยาวๆก็ข้าวนะคุณลูก
มื้ออื่นสิไปเลาะอีกอยู่ซะแถวนี้
ไปเลาะเลาะ
ยังบ่เกี่ยว
ได้อยู่แล้ว
<laughs>
เอาให้ขายจะไปจะเช้ากันได้
อืม
อือฮึ
บ่รู้จักบ่อนมันออกเลยนะเลาะไปโลด
ได้ได้คันห่านไปนะตัวเองก็
เอาแม่
อิ่มได้ละกี่คาน
แม่เห็นแล้วแล้ว
<laughs> เอ๊ะ อืม
เอาใส่นี่เลย
เบิ่งได้อยู่ลูก ป้าเราว่าเราเก็บวังเว้นนี่เนาะได้สี่โลมีแต่จุ ในนาและในสวนแล้วแล้ววะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเลาะอีก ไป <laughs> ปลุกบ่าวต้นแต่เช้าคือเก่า
อีลอยเด้ซะ
ลอยนอนถาเนาะ ไปนำซะเนาะ พักก่อนก็ได้เจ้าหน้าที่แล้ว ท้องฟ้างามงามเหมือนตะเว็นตกดิน มืดแล้วเก็บผักอีตู่ใส่แกงเห็ดก่อน ผักอีตู่ก็เฒ่าเบิดแล้ว ปลูกตั้งแต่ปีกาย พอแล้วเนาะเห็ดบ่หลาย ตำมักเผ็ดใส่แกงเห็ด มื้อนี้เราบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อเนาะเพราะว่า ข้าวเบื่อบ่ต้นหนึ่งเบิด ลืมบอก แต่ว่าเราใส่น้ำยานาง พี่มาเบิ่งพี่ ใส่มะเขือลงไป แกงใส่น้ำยานาง แต่เก่าแต่อยู่บ้านนาห้อยปังนะเนาะบ่เขาเจ้าบ่เคยแกงใส่น้ำยานางมีแต่แกงน้ำใส แล้วมาพี่มาอยู่บ้านผัวนี่ล่ะ จั่งได้แกงใส่น้ำยานาง รู้สึกว่ามันนัวกว่ากัน นี่แสนเบิ่ง นี่ อุ๊ยไหม้บ่จัง <laughs> ปิ้งเห็ดสิตำป่นของเราป่นบ่หลายเนาะเพราะว่าบ่ต้นกินคนเดียวสาวซื่นบ่ได้กิน สาวซื่นบ่กินป่นเห็ดเด้อ บ่แม่นว่าอันก็บ่กินเดะ บ่กินมาแต่น้อยบ่รู้เป็นหยังมันบ่อยาก อาจสิว่าดัดจริตก็แม่นเนาะดัดจริตมาแต่น้อย ป่นเห็ดป่นจิหล่อป่นอั่นกะปูอิหยังนี่บ่กิน แต่ว่าป่นปลาป่นกบนี่กินเนาะ บ่รู้เป็นหยัง เป็นคนเลือกกิน มันเลือกเองมันแหม มันบ่อยาก พักก่อนก็ได้ เราใส่ปลาแดกขวดเด้อมื้อนี้ ปลาแดกอั่น ปลาแดกเฮ็ดเองน่ะมันเหม็นโพด มันเหมาะกับใส่แกงหน่อไม้ เลยใส่ปลาแดกขวด แกงเห็ดใส่ปลาแดกเหม็นบ่แซ่บเนาะ ใส่อายิโนะโมโตะลงไป พอบ่ ป่นเห็ดให้บ่าวต้นก่อนมันบ่าวต้นหิวข้าวแล้ว ใส่ปลาแดกหรือน้ำปลาหรือเกลือ
ใส่น้ำปลาก็ได้ ใส่หยัง
เลือกเอา
ใส่เกลือก็ได้ คือมันสิเข้ากันอยู่บ่
ตามใจคนกินฮะ
มันสิเข้ากันอยู่บ่ เกลือ เอาน้ำปลาก็ได้
เอาเกลือหน่อยหนึ่งน้ำปลาหน่อยหนึ่งซะเนาะ
อืม
มันก็เข้ากันเบิดหั้นแหล้ว น้ำปลาอยู่ไส ครัวก็หกหก แป้งนัวก็สิเบิดแล้ว เฮ็ดกินก็บ่ค่อยเป็นปานใดเนาะ เราก็บ่แม่นแม่ศรีบ้านศรีเรือนปานใด แต่ก็พอกินได้อยู่ เออเบิ่งไกลๆดู ปิดก่อน ใส่หอมเปรย์ลงไปเนาะ แล้วแต่มักไผมักมันหอมกะ อืมลืม หอมป้อมก็มีในตู้เย็นนะผักชีนะ
บ่ใส่นี่ก็ได้พอละ
แล้วแต่มักไผมักมันเนาะไผมักใส่หอมหยังกะ ตะกี้ว่าสิบ่ใส่ซะบ่าวต้นเพิ่นแบบอยากใส่ แล้วแต่คนกิน ผักติ้วผักอีตู่ลงไปแล้วก็ปรุงได้เลยเนาะ เฮาซิมแล้วแซ่บ นี่ ผักติ้วยังบ่ทันอันนั้นซ้ำ นี่แกงเห็ดปวก มื้อนี้ก็น้ำใสอยู่เนาะเพราะว่าบ่มีข้าวเบื่อ เทเบิดเลยบ่ต้องจงไว้มื้ออื่นเช้าเนาะมื้ออื่นเช้าไปหาใหม่ ว่าสิบ่หาแล้ว อันยังมีคนได้สี่ห้าโลค่ะวะ มาเด้อจ้ากินข้าวแลงนำกัน สบายดีพี่น้องน่าจะบ่ทันสบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้ะป้าลุง
<laughs> แล้วสบายดีแล้วลูก อีร้อยกินข้าวแรกเลยเนาะ กินข้าวแรกแล้วก็เฮ็ดการบ้านเพิ่น
อ้าว
เอ้า วันนี้ลูกมาเฮ็ดเป็น
หนึ่งสองสามบ่
โอ้
แม่
ลูกสิเขียนเลขสี่ อืมหัวแน่
อื้อหือ
<laughs> ฮอด
แม่เรียกหามันเขียนอะไรอ่ะ
แม่แม่สิสอนดอกลูก
นี่แบบนี้นี่ นี่ เจ็ดจุดจุด
ไปหาเห็ดคู่มือคู่มือค่ะบ่ได้กินเห็ด
พ่อเขียนให้แน่เลขหา
ก็บ่ได้กินเห็ดคู่มือเนาะ บ่ค่อยมักกินปานใดแต่ว่ามักหา
พ่อ
กินเห็ดแล้วมันบ่แล้ว
เขียนให้แน่
กินไปจักหน่อยก็หิวข้าวอีกได้หาแนวใหม่กิน
นี่นี่ เป็นหางตัวนี้กด
มื้ออื่นว่าสิพากันพักผ่อน เพราะว่าญาติเฮือนในนี่ แล้วว่าไปเราไปเลี้ยงงัววังเว้นนี่ได้ มิเราพ่อมิได้ดอกจูมประมาณสี่โลแล้วว่าเราเก็บมา
อีพ่อ ถืออยู่
อืม
ในหัวนาเราหรอวะ หัวนาบอนบาวต้นกับบาวลุง
ไปพ่อ
หลงเข้าไปมือไปมือพาสวัสดิ์ไปเยื่องกันเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปลองเบิ่งให้บ่าวต้นพาไป แต่ว่าบ่ฮู้จักดอกบ่อนเราเก็บ แต่ว่าสิลองไปลองเบิ่ง สิพ้อหรือบ่เนาะ ยังฮอด
อีพ่อแม่เล็กเจ็ดอยู่
อืม
<laughs>
อืม
แม่เหลื่อมตายแม่บ่เห็น เหลื่อมแค่โทรศัพท์
แม่เล็กเจ็ด
นี่นี่นี่
ไม่ใช่
นั่นมันแบบนี้
ข่าวเจ้ามาจักโมงหนึ่งมันคืออยากแข็ง
มาคำ
มันกระถือกอยู่ไหน
เมื่อส่งเครื่อง
ถืออยู่แต่ว่าไอ้รอยมันฉีดมาพี่
บ่าวต้นเป็นคนมาเขาเป็นคนหนึ่งเขา ปกติกับบ่าวต้นเป็นคนหนึ่งอยู่แล้ว สาวซื่นหนึ่งยามมื้อเช้าบ่าวต้นหนึ่งยามมื้อแลง
อืมทิพเด็กเก้า
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าคลิปนี้สิได้ลงจักโมง
พ่อแม่เด็กเก้าอยู่
บางมื้อก็โหลด ยากยาก
อืม
บางมื้อก็โหลดไว
มันคิดดู มันคิดอะไร เป็นหนึ่งกับเลขศูนย์
มือยากยากนะเน็ตแฮงก็ยาก
อืม
บางทีโหลดมันนับไปสิฮอดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็กลับมาเริ่มหนึ่งใหม่
พ่อ
อืม
นี่
เก่งเพราะว่า
ยากเพื่อสิได้
หนึ่งหนึ่ง
นับดูป่ะเนี่ย
ฮ้อนเด้
ใช้เลขหนึ่ง
ร้อยปิ้นพัดลม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ร้อย
สิบ
สิบ
เลขแปด
ร้อยปิ้นปิ้น
เลขแปด
ไม่แม่นบ่เลขแปดป่ะนะ
ร้อยปิ้นพัดลมมันมาเป่าแกงเฮ็ดดูลูกมันฮ้อนเลย เดี๋ยวเป่าให้แม่หน่อย ขนหูก ปิ้นพัดลมมาให้แม่หน่อยมันเป่าแกงเฮ็ดไม่ฮ้อนเด้ กินบ่ได้ แม่งพอโอเคลูก ขอบใจเด้อ
ไม่ใช่ถืออยู่
แม่นหยังสั่น
ถือถืออยู่ในหนึ่ง
ถือจ้า แล้วไปเบิ่งให้แม่ดูมันได้จักนาทีแล้วลูกหล่ะโทรศัพท์ เลขทางหน้ามันเด้อเลขหยัง เลขหยังลูก
สี่กับสี่
โอ้หลาย
สี่สี่
พอแล้ว
พอแล้ว
บ่ภาพ มาพี่ก่อนลูก
ช่วยหน้าปวดให้มันยังมันยังเลื่อนไปเรื่อย
มา มาบอกปลาลงมา
ยังแขนเขา โอเคจ้าพี่น้องเนาะมาฮอนี้สิได้ขออนุญาตลาแล้ว
ๆสองเลขกับ
ขอบใจเบิร์ดสู่ผู้ทุกคนที่ติดตามและก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้สาวชื่นเด้อเนาะ
สิบสองกับสิบสาม
ที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะอย่าขามโฆษณาเด้อ
โบเวนเลขยังเลขสองเลขกา
พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีเด้อ สบายดี
บอก
สบายดี
เลขเลขสองเลขกาเลข
ร้อยสบายดีป้าลุงแน่ลูก
ทำไมไป
สบาย
สบายดีจ้าป่าลุง
ไปปิดแน่ลูก
ไปคลิปอันนี้
กดสีแดงเด้อ
มาเรียนหนังสือ